อันแรกใครจะขึ้นมาปกครองอันนี้พี่นายคิดว่าก็ให้ชาวอิหร่านเป็นคนตอบ
ใช่
นะ นักการเมืองสายปฏิรูปในอิหร่านก็เยอะ
อืม
นะ ยังพูดตัวละครไม่ได้แล้วกันแต่คิดว่าก็ก็คงเป็นเป็นกระบวนการที่เป็น
ใช่
democratic
ใช่แล้วในประเทศทั้งหลายนะคุณผู้ชมยกตัวอย่างอย่างเกาหลีใต้เองเนี่ยคือเปลี่ยนแปลง เขาเรียกอะไรล้มเผด็จการได้ใช่ไหมแล้วก็เขาก็สร้างกระบวนการประชาธิปไตยภายในเนี่ยสิ่งที่เขาจะบอกว่าสำคัญที่สุดคือมันต้องมาจากภายใน
ใช่ใช่
มันจะต้องไม่ใช่การโอเคปัจจัยภายนอกมันมีอิทธิพลแหละการกดดันให้รัฐบาลที่ไม่เป็นประชาธิปไตยหลุดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าคนที่จะต้องตัดสินใจจริงๆข้างในประเทศเนี่ยมันก็คือต้องเป็นคนในประเทศและว่าเราจะเดินไปทางไหนต่อไปนะคะกระบวนการอิหร่านก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงเราให้มันยั่งยืนเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม
คือคนข้างในนั่นแหละต้องเป็นคนกำหนดเอง
ใช่ แล้วถ้าเกิดดูจากการพัฒนาสังคมของอิหร่านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมันมาไกลนะ
อืม
มาไกลเกินกว่าจะกลับไประบอบเดิม แล้วก็อิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่มี
อืม
young population สูงมาก
ค่ะรอบ
เหมือนกับเวเนซุเอลานะ
ใช่รอบที่แล้วตอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยปรากฏการณ์ที่คนออกมาชุมนุมประท้วงกันตั้งแต่เรื่องฮิญาบใช่ไหมคะมาชาอาเมนีหลังจากนั้นก็มีคน
อืม
Gen Z มากมาย่
ใช
แล้วเราจะเห็นว่ามันมีมิติของเรื่องสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมทางเพศเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทั้งหมดทั้งมวลเลยคือมันแสดงออกมาในในการการชุมนุมประท้วงของเขา
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
ราชวงศ์ปาลาวียังมีอำนาจและบารมีพอหรือไม่เมื่อกี้พี่นาอธิบายไปนิดนึงเท่าที่อ่านดูนะเขาบอกว่าเอ่อมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็น ความ popular ขนาดนั้นนะยังมีกลุ่มของคนที่ยังเอ่อเขาเรียกว่า
อ่า ค่ะ
nostalgic
อืม
นะยังเอ่อ เรียกว่าคิดถึง
คิดถึงคืนวันเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่มีแต่ไม่ได้เป็นกระแสหลักของสังคมเอางี้ดีกว่าส่วนบารมีเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าสังคมอิหร่านก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วแล้วก็ถ้าไปดูจากการให้สัมภาษณ์ของเรซาปาลาวีเนี่ยเหมือนกับพูดทำนองว่าสิ่งที่อยากจะเห็นอย่างที่บอกเนี่ยก่อนที่จะไม่อยู่แล้วเนี่ยก็คือการที่อิหร่านเนี่ยเปลี่ยนผ่านโดยมี
อืม ใช่
ฉันทามติและความประสงค์ของประชาชนเป็นตัวนำก็พูดกว้างๆนะพูดกว้างๆ
อืม ค่ะ
จีนและรัสเซียจะช่วยอิหร่านหรือเปล่าหรือ ยู เอส จะเข้ามาแทรกแซงอันนี้เขาคงพยายามนะเพราะเป็นพันธมิตรจีนกับรัสเซีย ยู เอส ก็คงพยายามจะแทรกแซงนะ
อืมแต่วิธีไหนบ้างเราก็
เออจะวิธีไหนบ้างเนี่ยต้องดูแต่ว่า
เอ่อต้องดูต่อไป
ทำเหมือนยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไม่ได้แล้วนะ
อา ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่หรอก ซี ไอ เอ ก็อาจจะเข้ามา ซี ไอ เอ นี่ยังยัง
ยัง active อ๋อ
เออยัง active อยู่อย่างเวเนซุเอลาเนี่ยก่อนจะไปจับมาดูโรเนี่ยก็เข้าไปเอ่อใช้
ค่ะ อืม
information เอ่อ warfare อะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า เขาก็คงทำกันนั่นแหละแต่พี่นาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวถ้ารู้แล้วจะบอกนะคะ
อืม